สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช อธิบดีกรมการปกครองนายแมนรัตน์รัตนสุคนสั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองดำเนินการตรวจสอบร้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่บริเวณหาดป่าตองตำบลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากมูลนิธิ Operation Underground Railroad ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศทำงานด้านการต่อต้านค้ามนุษย์ว่าบาร์แห่งนี้เปิดเป็นบาร์สำหรับนักท่องเที่ยวแต่มีการแอบแฝงนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาขายตัวให้กับลูกค้าชาวต่างชาติหลังรับเรื่องร้องเรียนชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองได้ส่งสายลับลงพื้นที่ทำการสืบสวนร้านดังกล่าวพบว่ามีการแอบแฝงการขายบริการทางเพศจริงซึ่งเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์จากนั้นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองได้วางแผนประชุมร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตและมูลนิธิ โอ ยู อาร์ เข้าดำเนินการตรวจสอบและช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์โดยเริ่มจากการส่งสายลับเข้าไปเพื่อพิสูจน์ความผิดจากนั้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสายลับพบว่าร้านดังกล่าวมีการกระทำความผิดการค้ามนุษย์จริงจึงได้แจ้งให้ชุดจับกุมทราบเพื่อเข้าดำเนินการตรวจสอบโดยได้แบ่งกำลังไปสองชุดชุดแรกเข้าดำเนินการตรวจสอบในร้านแห่งหนึ่งถนนบางลาตำบลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตพบนางสาวทักษกรสุภอัครโภคินหรือน้ำแสดงตัวเป็นผู้ดูแลร้านและพบนางสาววัชราพรทองมากหรือยูกิเป็นนายหน้าจัดหาเด็กมาขายบริการทางเพศตรวจสอบพบว่ายังมีการแฝงขายบริการทางเพศเด็กร้านแห่งนี้ยังเปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตอีกด้วยจึงได้ทำการจับกุมตัวทั้งสองคนไปดำเนินคดีตั้งข้อหาหนักในความผิดฐานค้ามนุษย์แสวงหาประโยชน์จากทางเพศโดยมิชอบจากเด็กและตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตชุดที่สองเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์ภายในโรงแรมบริเวณใกล้เคียงสามารถช่วยเหลือเหยื่อได้จำนวนทั้งสิ้นหกคนพบว่าคนที่มีอายุน้อยที่สุดอายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงได้พาตัวไปเข้าสู่กระบวนการกลไกส่งต่อระดับชาติสัมภาษณ์เพื่อคัดกรองและคัดแยกโดยสหวิชาชีพณกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดภูเก็ตและเตรียมนำตัวส่งเข้าบ้านพักเด็กเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจจากการตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ต่อไปด้านผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนายรณรงค์ทิพย์สิริปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติกรสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองบอกว่าปัญหาการค้ามนุษย์เป็นปัญหาสำคัญระดับชาติซึ่งอาจกระทบถึงเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ของไทยรวมไปถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจึงถือเป็นปัญหาที่ต้องร่วมกันแก้ไขกรมการปกครองในฐานะหน่วยงานที่ดูแลทุกสุขของประชาชนเร่งดำเนินการปราบปรามการค้ามนุษย์มาอย่างต่อเนื่องผลักดันให้ยกระดับการจัดลำดับสถานการณ์การแก้ไขการค้ามนุษย์ของประเทศไทยจาก tier สองเป็น tier หนึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองรับแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดกฎหมายสามารถแจ้งผ่านช่องทางหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าหกเจ็ดศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยหรือแจ้งผ่านระบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหรือแอปพลิเคชัน ดี โอ พี เอ Help สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยเป็นช่องทางสำหรับการให้ความช่วยเหลือต่อไป